มีคนไทยไหมครับ ออกมาคุยสักคนหน่อยที่พูดไทยได้อะ
มันมีกล่องพัสดุอยู่ข้างใน
ไปดิเปิดไหมไปดิเปิดไหมเปิดได้ไหม
พอดิเข้ามาดิปีนเข้าไปมันมีกล่องพัสดุอยู่ข้างในเต็มเลย
เข้าได้ไหมเอาเข้าไปเข้าไปเปิดนะเปิดใครอยู่ไหม
หยุดหยุด
หยุดชื่ออะไรเราอะ
นั่งลง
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 Sit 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 down.
Sit on the floor. อะไรกันวะ
นี่ยากันเต็มเลยเนี่ย
ยาเสพติดข้ามชาติ ไม่มั่นใจว่าเป็นไอซ์เคตามีนหรือเฮโรอีนเขาเตรียมตัวจะส่งออกต่างประเทศแล้ว แล้วตอนนี้ยาแพ็คอยู่ในเผา
Sit down. คุมคนนี้คนหนึ่ง
旧的那个卡，算卡车的那个。
他问从哪里买来的？
อะไรมารองนี่ข้างเอาวาง
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ววางเลยวางเลยวางเทียบเลย
ยาเสพติดของใคร
谁的毒品？就是ของเขาค่ะ
บ้านนี้ของใคร
这个家是谁的？เพื่อนเช่าให้ค่ะ
อยู่ไหนเพื่อนอยู่ไหน
朋友在哪里？อยู่ไต้หวัน
อยู่ไต้หวัน
นี่มีส่วนร่วม แต่ว่าดูไอ้ตัวอีกตัวหนึ่ง
มีคนไทยไหมครับ ออกมาคุยสักคนหน่อยที่พูดไทยได้อะ
ดูอยู่ข้างในมันมีกล่องพัสดุอยู่ข้างใน
ไปดิเปิดไหมไปดิเปิดไหมเปิดได้ไหม
พอดิเข้ามาดิปีนเข้าไปมันมีกล่องพัสดุอยู่ข้างในเต็มเลย
เข้าได้ไหมเอาเข้าไปเข้าไปเปิดนะใครอยู่ไหม
หยุดหยุด
หยุดชื่ออะไรเราอะ
นั่งลง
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 Sit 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 down.
Sit on the floor.